สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอมรรัตน์สมศักดิ์นะคะหรือว่าครูแอนนะคะในรายวิชาศิลปะนะคะเทอมหนึ่งเราก็จะเรียนทัศนศิลป์นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นั่นเองนะคะ สำหรับตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนสามารถระบุปัญหาในการจัดองค์ประกอบศิลป์และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ของตนเอง ตลอดจนบอกวิธีการปรับปรุงงานให้ดีขึ้นได้นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเลย สำหรับงานทัศนศิลป์ของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ2เรื่อง ในการจัดองค์ประกอบในวันนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือปัญหาในการสื่อความหมาย เรื่องที่2ก็คือปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะคะ นี่คือปัญหาที่เราพบบ่อยที่สุดในงานทัศนศิลป์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จุดประกายความคิดก่อนนะคะนักเรียนดูภาพพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนเลือกลบสิ่งที่อยู่ในภาพนี้หนึ่งอย่าง นักเรียนจะลบสิ่งใดและจะวาดสิ่งใดเพิ่ม ตอกติ๊กตอกดูกันต่อ อันนี้จุดประกายความคิดเฉยๆนะคะ คราวนี้เข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ ในการสร้างงานทัศนศิลป์นะคะ นักเรียนจะพบกับปัญหาหลายอย่างนะคะจนเราต้อง แก้ไขจากสาเหตุไปพร้อมกัน อันแรกนะคะ ปัญหาจะเกิดในการสื่อความหมาย เช่น ภาพนี้ดูภาพไปพร้อมกันนะคะ ภาพนี้ผู้วาดต้องการสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจว่าการตัดไม้ทำลายป่านะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่ภาพยังสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจน จนบางครั้งทำให้ไม่ทราบถึงสิ่งที่ผู้วาดต้องการถ่ายทอดนั่นเองนะคะ เช่น เนื่องจากใช้สีโทนเย็นนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ สีโทนเย็นเราเรียนมาแล้วนะ ก็จะเป็นโทนฟ้าโทนเขียวใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะขัดกับความรู้สึกก็คือเป็นการทำลายป่า นะคะ มีสายน้ำแสดงถึงความชุ่มเย็น อันนี้ก็ยังดูเหมือนป่ายังสมบูรณ์อยู่นั่นเองนะคะ ก็เลยดูภาพยังขัดแย้ง อันนี้คือการสื่อความหมายนะคะ อันที่สองปัญหาของการเลือกใช้วัสดุค่ะ อุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงาน เราดูตัวอย่างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นภาพอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสม ภาพแรกนะคะ เห็นไหมคะ การใช้อุปกรณ์ระบายสีไม่เหมาะสมกับงาน เห็นไหมคะ ก็ทำให้งานไม่มีความน่าสนใจนั่นเอง อันนี้ใช้ปากกาเส้นใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ ภาพก็เลยดูไม่น่าสนใจนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่เหมาะกับงาน งานก็จะออกมาสวยงามและก็สื่อความหมายได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปปัญหาด้านการวาดเส้นเรียนดูนะคะ วาดเส้นมีลักษณะที่วาดเส้นที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนักเรียนอาจจะยังสงสัยว่าเหมาะสมยังไง ดูภาพแรกค่ะเห็นไหมคะ ภาพ วาดด้วยเส้นที่ไม่แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหว เห็นไหมคะเส้นอาจจะดูแข็งๆกระด้างไปนิดนึง ทำให้สื่อความรู้สึกน้อยไปหน่อยนึงเวลาดูแล้วก็มันจะถ่ายทอดอารมณ์ภาพได้ไม่เต็มที่นะคะแต่มาดูภาพที่2ค่ะภาพนี้ใช้เส้นที่มีความเหมาะสมใช่ไหมคะ แสดงถึงการเคลื่อนไหวเห็นไหมคะลายเส้นก็จะพลิ้วขึ้นมามีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา ทำให้ภาพสื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นมาดูต่อนะคะต่อไป ปัญหาที่พบอีกอันหนึ่งก็คือการใช้สีนักเรียนดูนะคะ ภาพที่ใช้สีไม่เหมาะสมกับภาพที่ใช้สีได้เหมาะสม นี่ค่ะสื่อสารออกมา อย่างภาพแรกเนี่ยค่ะเป็นภาพผลงานที่มีปัญหาในการใช้สีโทนเดียวกันโดยมีสีความเข้มในทุกส่วนเลยนะคะทำให้ภาพเกิดการแข่งขันไม่มีจุดเด่นในภาพนั่นเองนะคะ ส่วนภาพล่างนี้นะคะเป็นภาพที่เลือกใช้สีได้เหมาะสมนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นภาพ ที่ใช้สีที่ดีนะคะทำให้ภาพสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ผู้วาดต้องการได้เพราะสีเป็นสิ่งสำคัญช่วยแสดงความรู้สึกในภาพ ต่อไปเรื่องเอกภาพค่ะเอกะก็แปลว่าหนึ่งนะคะเอกภาพก็คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ภาพจะมีลักษณะเป็นขาดเอกภาพและมีเอกภาพนักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะแต่จริงๆการสื่อ ความหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดนะว่าจะต้องเป็นแนวทางเดียวกันหรือขัดแย้งกันนะคะแต่ว่าอันนี้ภาพนี้จะแสดงให้ถึงว่าขาดเอกภาพกับมีเอกภาพต่างกันอย่างไรเช่นภาพแรกนะคะขาดเอกภาพก็คือนะคะ ทำให้องค์ประกอบในภาพกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางนะคะทำให้ภาพออกมาไม่น่าดูนะคะปัญหานี้เราสามารถแก้โดยการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนตำแหน่งของสิ่งต่างๆในภาพให้ลงตัวนะคะส่วนภาพที่มีเอกภาพเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะไปในทิศทางเดียวกันไม่แตกแยกออกจากกันนะคะเมื่อดูแล้วจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในภาพ ต่อไปปัญหาด้านความสมดุลของภาพอันนี้ชัดเจนเลย เหมือนเดิม ข้างนี้จะเป็นภาพที่ขาดความสมดุลนะคะจะเห็นได้ว่าภาพไม่เหมาะสมกับพื้นที่นะคะมีรูปบ้านขนาดเล็กใช่ไหมคะต้นไม้และคนเอียงอยู่ฝั่งขวามากเกินไปเห็นไหมคะน้ำหนักจะมีฝั่งนี้ทำให้ภาพไม่สมดุลนั่นเองนะคะคือน้ำหนักจะมากองกันแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะโล่งไปนิดนึงนะคะ มาดูภาพที่2ค่ะภาพนี้ก็จะมีความสมดุลกันมากขึ้นนะคะจากการจัดวางเห็นไหมคะด้านซ้ายด้านขวา สมดุลกันหรือที่เราเรียกว่า balance นั่นเองค่ะ มาดูผังสรุปสาระสำคัญในเรื่องนี้นะคะ ปัญหาในการสื่อความหมายจะมี2อย่างคือ 1. กำหนดเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอ 2. เลือกใช้สีที่สอดคล้องกับเรื่องราวนะคะส่วนปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะมีทั้งหมดนี่เลย3อันอันแรกใช่ ปัญหาด้านการใช้วัสดุอุปกรณ์ ไม่เหมาะสมกับงานด้านการวาดเส้นนะคะด้านการใช้สีด้านเอกภาพด้านความสมดุลและจุดเด่นของภาพ6ด้านด้วยกันนะคะ ต่อไปสุดท้ายวันนี้คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทดลองทำ10 ข้อไปเร็วๆเลยนะ ข้อที่1ถามว่า ข้อใดไม่ใช่ปัญหาในงานทัศนศิลป์ ติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวครูผ่านพานักเรียนไปดูในส่วนของเฉลยดีกว่าเนาะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูเฉลยเลยดีกว่า พร้อมกัน ข้อใดที่ไม่ใช่ปัญหาในงานทัศนศิลป์นะคะจะเห็นได้ว่า เป็นภาพที่ ใช้สีน้อยนี่ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าการใช้สีน้อยแต่สื่อความหมายของภาพได้ถือว่าเป็นงานที่สมบูรณ์ไม่ใช่ปัญหานะคะ ปัญหาก็คือ6ข้อเมื่อกี้นะคะเช่นภาพไม่สื่อความหมายภาพไม่มีจุดเด่นไม่มีความสมดุลนั่นเองนะคะต่อไปข้อ2ค่ะภาพใดแสดงถึงความแห้งแล้ง ภาพใดแสดงถึงความแห้งแล้ง ต้นไม้สีเขียวนี่ไม่ใช่แน่นอนนะคะเพราะว่าดูอุดมสมบูรณ์เนาะสัตว์ป่าฝูงใหญ่กำลังกินน้ำนี่ก็ดูอุดมสมบูรณ์เนาะทุ่งหญ้ามีดอกไม้เบ่งบานก็เหมือนกันนะคะลำธารที่ไม่มีน้ำต่างหากนะคะที่แสดงถึงความแห้งแล้ง ต่อไปนะคะข้อ3บอกว่าถ้าต้องการวาดเส้นบนปีกนกตัวเล็กที่มีความละเอียดควรเลือกใช้สิ่งใด ตึ๊ดๆ ควรเลือกใช้สีไม้ปลายแหลมนะคะดูจากช้อยสีอันนะคะสีชอล์กนี่จะไม่ค่อยมีความละเอียดนะคะเพราะว่าปลายมันจะทู่ๆเนาะสีเทียนก็เหมือนกันพู่กันขนาดใหญ่เช่นเดียวกันฉะนั้นสิ่งที่จะลงรายละเอียดได้ก็จะเป็นสีไม้ที่มีปลายแหลมนะคะ ภาพใดมีปัญหาเกี่ยวกับการวาดเส้นเนี่ยมาดูเลยเหมือนตัวอย่างเลย ปัญหาการวาดเส้นก็คือนี่เองข้ององูเพราะว่ามันไม่มีความพลิ้วไหวไม่มีรายละเอียดนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับ3ข้อนี้ข้อนี้ก็แตกต่างจากพวกนะคะขาดรายละเอียดในภาพนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นการวาดเส้นที่ดีนักเรียนดูค่ะ การวาดเส้นที่ดีคือวาดเส้นด้วยความมั่นใจเดี๋ยวนะคะไม่ใช่วาดเส้นตามคนที่วาดเก่งหรือวาดเส้นตามรูปที่ครูวาดหรือว่าวาดเส้นโดยใช้อุปกรณ์ราคาแพงนะคะ เราต้องวาดด้วยความมั่นใจนั่นเอง ต่อไปนะคะถ้าต้องการวาดภาพท้องฟ้าในเวลากลางคืนค่ะนักเรียนควรจะใช้สีใด กลางคืนนะคะ มีสีฟ้าสีขาวสีดำและสีแดงข้อนี้ชัดเจนนะคะ เหตุผลก็คือเป็นสีที่สื่อถึงความมืดนะคะเราก็ใช้สีฟ้าขอโทษค่ะเราก็ใช้สีดำนะคะในการระบายภาพช่วงเวลากลางคืนสำหรับท้องฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนสีฟ้าสีขาวก็จะเป็นช่วงกลางวันถ้าสีแดงก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะที่พระอาทิตย์ใกล้ๆตกดินนะคะ ภาพที่มีเอกภาพมีลักษณะอย่างไรแน่นอนชัดเจนนะคะข้อนี้ก็ต้องดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะเอกภาพก็คือไปในทางทิศทางเดียวกัน ไม่แตกต่างกันหรือว่าไม่ใช่แค่ดูสวยงามหรือว่าแค่มีจุดเด่นนะคะจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็คือไปในทิศทางเดียวกัน ภาพนี้มีปัญหาอย่างไรนักเรียนดูภาพไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะก็คือตัวอย่างที่เราเรียนมาเมื่อกี้ ขาดความสมดุลในภาพนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่า ส่วนประกอบต่างๆในภาพจะมาอยู่ทางด้าน ขวาเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะก็คือทำให้ภาพขาดความสมดุลนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะดูภาพนี้นะคะสิ่งใดเป็นจุดเด่นของภาพนี้ชัดเจนเลยนั่นก็คือต้นสนนะคะที่อยู่ตรงกลาง เมฆไม่ใช่จุดเด่นนะคะท้องฟ้าก็ไม่ใช่จุดเด่นพื้นดินก็ไม่ใช่จุดเด่นจะสังเกตว่าจุดเด่นในภาพก็คือเป็นลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างจากส่วนอื่นโดยสิ้นเชิงนะคะ บางภาพก็จะอยู่ตรงกลางบางภาพก็จะอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะแต่ว่านักเรียนจะต้องแยกให้ได้นะคะอันนี้ก็คือต้นสนจริงๆก็คือต้นสนที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะข้อใดเป็นวิธีการปรับปรุงผลงานของตนเอง ขอละเอียดนิดนึงการปรับปรุงผลงานของตนเองนะคะไม่ใช่การคัดลอกผลงานศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ ไม่ใช่ให้เพื่อนที่เก่งช่วยปรับปรุงให้และไม่ใช่การปรับปรุงผลงานตามคำบอกของเพื่อนที่เก่งเท่านั้นการปรับปรุงผลงานของตัวเองนั้นคือศึกษาเทคนิคและวิธีการจากการวาดภาพชิ้นอื่นนั่นเองนะคะซึ่งนักเรียนสามารถต่อยอดได้โดยตัวเองนะคะ โอเค ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเรื่ององค์ประกอบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการบ้านวันนี้การบ้านนะคะให้นักเรียนไปวาดภาพหนึ่งภาพโดยเป็นภาพใดๆก็ได้นะคะตาม ที่นักเรียนชื่นชอบหรือจะตามจินตนาการก็ได้นะคะโดยให้เป็นภาพที่มีเอกภาพมีจุดเด่นนะคะก็คือมีความสมดุลมีทั้ง6ข้อนะคะ โดย หลักการใช้เส้นและสีที่นักเรียนเรียนมานะคะสร้างภาพขึ้นมาส่งคุณครูหนึ่งภาพ ผลงานนี้จะเป็นผลงานที่นักเรียนสร้างขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจนะคะเดี๋ยวตอนส่งแล้วช่วงเปิดเทอมคุณครูจะให้นักเรียนออกมาวิพากษ์ผลงานของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแต่ละภาพนั้นมีจุดเด่นแล้วก็น่าสนใจตรงไหนนะคะจะอธิบายโดยผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมามาอธิบายให้เพื่อนฟังนะคะแล้วเราก็ จะมาชมผลงานของเพื่อนไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ กันเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย